ก็จะเป็นการ บันทึก VDO นะคะ ด้วย PowerPoint ซึ่ง PowerPoint เนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษในการที่เราจะใช้ในการบันทึกข้อมูลนะคะนำเสนอนำเสนอสไลด์ต่างๆนะคะรวมถึง ทำ VDO ได้ด้วยนะคะ ก็ ในที่นี้นะคะคอนเทนต์ของอาจารย์ก็คือการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐม โดย ในสไลด์นี้ก็อาจารย์ก็จะนำเอาวัตถุคือรูปภาพนะคะอยู่มีอยู่สามรูปภาพนะคะ แล้วก็ข้อความนะคะ การท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่อยู่ในสไลด์เดียวกันดังนั้นในสไลด์นี้ก็จะมีวัตถุทั้งหมดหรือ object ทั้งหมดสี่ object นะคะ สไลด์ของอาจารย์จะประกอบไปด้วยสไลด์จำนวนห้าสไลด์ด้วยกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการ การเคลื่อนไหวแล้วก็การเปลี่ยนนะคะความหมายของการเปลี่ยนเนี่ยมันจะเริ่มจาก นะคะ การเปลี่ยนสไลด์สไลด์ในแต่ละสไลด์เนี่ยเราจะมีรูปแบบในการเปลี่ยนนะคะจากสไลด์หนึ่งไปยังสไลด์หนึ่งเนี่ยยังไงบ้างนะคะ อาจารย์ขอ โชว์ให้ดูว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนยังไงนะคะ ก็จะมีรูปแบบการเปลี่ยนหลายๆแบบนะคะอ่ะ เปลี่ยนแบบนี้นะคะอาจารย์พอใจละสำหรับตัวนี้เนาะ อ่าพอเราคลิกที่การเปลี่ยนสไลด์นะคะการเปลี่ยนสไลด์ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมี เอ่อสัญลักษณ์ก็คือเครื่องเครื่องหมายดอกจันนะคะหรือ star ตรงเนี้ยขึ้นขึ้นมาตรงสไลด์นะคะ อ่าถัดมาอีกค่ะจะเลือกแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะอ่าอย่างเงี้ย มันก็จะมี รูปร่างแบบนี้นะคะอ่านี่อันนี้อาจารย์ชอบแบบนี้นะคะสไตล์นี้เลือกละ เราเลือกสไตล์นี้แล้วแบบนี้ล่ะ อ่าได้ละนะคะการเปลี่ยนสไลด์ของอาจารย์แต่ละสไลด์ อาจารย์อาจารย์เริ่มที่การเปลี่ยนสไลด์นะคะ จากนั้นนะคะ โอ้อันนี้อันนี้แลจะไม่ค่อยโอเค อ่าอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะปึ๊บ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  อ่า เนี่ยคือการเปลี่ยนสไลด์ นะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกสไตล์ไหนนะคะ อ่าหลังจากนั้นครบห้าสไลด์ละการเปลี่ยน ทีนี้เรามาโฟกัสข้างในค่ะในสไลด์ในสไลด์เนี่ยแต่ละ Object ที่ show up ขึ้นมาหรือแสดงขึ้นมาเนี่ยมันจะแสดงอย่างไรนะคะเราก็เลือกที่ Object นั้นๆนะคะแล้วเราก็มาเลือกที่ภาพเคลื่อนไหวค่ะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของภาพเคลื่อนไหวใน ในสไลด์นะคะที่มันจะเกิดขึ้นเวลาเราทำการคลิกเมาส์อาจารย์เลือกตรงนี้นะคะชอบสไตล์นี้ อ่าแยกอ่าแล้วก็ อ่า คลี่ อ่า อย่างนี้นะคะ จังหวัดนครปฐมทำยังไงนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ ปึ๊บ มาอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือลักษณะของเอ่อการเคลื่อนไหวที่จะที่เกิดขึ้น เราสามารถคลิกที่บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวเพื่อดูว่าแต่ละรายการมันมันมีการกำหนดการเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะคะ ตัวรายการนี้ค่ะ เราสามารถมูฟไปมูฟมาได้นะคะ ก็คือคลิกเลือกแล้วก็เคลื่อนนะคะ จะเห็นว่าตัวเลขนะก็จะเปลี่ยนไปตามเห็นไหมชื่อเรื่องการท่องเที่ยวก็จะเป็นสามแล้วค่ะ อยู่ในตำแหน่งที่สาม อยู่ในตำแหน่งที่สอง อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งอ่านะคะ เพราะฉะนั้นเราลองแสดงตัวอย่างก็ได้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่า ตอนแรกลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่สอง ลำดับที่สาม เห็นไหมคะ อ่า เกิดขึ้นแล้วนะคะ อ่า ถัดมานะคะในแต่ละรูปเราคลิกก่อน แล้วเราก็เลือกในส่วนของภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ดูสไตล์การเคลื่อนไหวว่าจะให้มันเคลื่อนไหวยังไงนะคะ อ่า แบบนี้ไหมนะคะ อ่า แบบไหนก็ได้นะคะ ตามแต่คุณต้องการ คุณก็เทสสักนิดนึงว่ามันเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้ไม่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 ค่อยโอเค ตามอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ แต่ก็จะเปลี่ยนละ เปลี่ยนรูปแบบการเคลื่อนไหวนะคะ ลอย คลี่หรือแยก อ่ะ นะคะ เลื่อนเข้า เลื่อน คลี่นะคะ แล้วเราก็เลือก Object ใหม่นะคะ ตัวนี้ด้วยนะ เลื่อนเข้า อ่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบสไตล์ไหนก็เลือกเอานะ ก็เลือกสไตล์นี้ ปุ๊ช อ๋อ ไม่โอเค อ่า แล้วแต่นะคะ ปึ๊บ โอ้ น่าจะเป็นข้างบน เลื่อนเข้ามาน่าจะดีกว่านะคะ ลอยเข้ามาด้วย สไตล์ปึ๊บนะ อ่า ถัดมาอีกเราเลือกค่ะ เลือกสไตล์ไหนเนาะ อ่า ตึ้ง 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 มานะคะ แล้วก็ลอยเข้า อ่า อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมากำหนดดูว่า ถ้าเกิดเรานำเสนอสไลด์นะคะ ในแท็บการนำเสนอสไลด์ โดยการทดสอบการกำหนดเวลานะ โดยการกำหนดเวลาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการบันทึกนะ การเปลี่ยนแปลงสไลด์เวลาเราเคาะนะคะ เราก็ทำการบันทึกไปด้วยเลยนะคะ พอเราเอ่อ บันทึกเวลาเสร็จปุ๊บ เราสามารถที่จะกลับมา run นะคะ หรือแสดงสไลด์เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่ต้องคลิกหรือทำ หรือทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลองมาทดสอบกันเนาะ อันนี้อาจารย์กดการทดสอบการกำหนดเวลานะคะ สไลด์จะเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวะที่เราเคาะ spacebar หรือเคาะ enter นะคะ ถ้าคุณหน่วงเวลาไว้นาน สไลด์ก็จะนานตามที่เราต้องการนะคะ หรือเรากำหนดไว้นะคะ อันนี้ขณะนี้อาจารย์ก็ทำการคลิก ปุ่มนะคะ กดปุ่ม enter ไปด้วยเห็นไหมคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น ถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่มีการแสดงรูปภาพอะไรต่างๆขึ้นมาให้เราดูนะคะ อ่า อ่ากำแพงแสนเห็นไหมคะ ปึ๊บ อ่า ได้แล้วค่ะ ไปแล้ว อ่า รูปภาพถัดมานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพิ่มวิดีโอ ซึ่งการเพิ่มวิดีโอกับเสียงตอนนี้เรายังไม่ได้เพิ่มนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ทำการกดระยะเวลาการนำเสนอในสไลด์ของคุณมีทั้งหมด นะคะ สามสิบเจ็ด วินาที ต้องการบันทึกข้อมูลหรือไม่ ใช่ จากนั้นเวลาเราทำการบันทึกข้อมูลในการกำหนดเวลาแล้ว เราลองแสดงตั้งแต่ต้น พออาจารย์คลิกตัวนี้ปุ๊บก็นั่งดูได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยไม่ต้องเคาะปุ่มอะไรใดๆทั้งสิ้น อันนี้คือจังหวะการเคาะ spacebar หรือกดปุ่ม enter นะคะ ให้มันเกิดการเคลื่อนไหวตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้นั่นเอง นะ เห็นไหม เราก็มีหน้าที่ทำอะไรคะ นั่งดูนะคะ เหมือนกับตอนนี้เราฉายวิดีโอที่เราสร้างมานะคะ แต่ว่าเบื้องต้นอาจารย์ยังไม่ได้ ให้พวกเราใส่เสียงหรืออัดเสียงใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเป็น topic ถัดไป อันนี้โชว์ให้ดูเฉยๆว่า เวลาเรา run หรือแสดงผล ตอนที่เราทำการบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วเป็นยังไงนะคะ ไม่มีการอาจารย์ไม่ได้คลิกปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่คือการโชว์ให้ดูเลย นะคะ อ่า สุดท้ายแล้วจบแล้วค่ะตอนนี้ อ่า เห็นไหมคะ อ่า ทีนี้ถัดไปสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือว่า เอ่อ เราจะต้องเตรียมในส่วนของเสียงที่เอามาคลอใช่ปะคะ เราก็อาจารย์อยากให้เราลองทำการเพิ่มวิดีโอนะคะ เราก็เพิ่มเสียงหรือแทรกเสียงเข้าไปนะคะ การ การแทรกวิดีโอหรือแทรกเสียง เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลอยู่ที่อะไรคะ YouTube ใช่ไหม YouTube นะคะ เนื่องจากว่าตัวเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวในนครปฐม ดังนั้นอาจารย์ก็เลยใช้ keyword แหล่งท่องเที่ยวนครปฐมนะคะ อ่า เราก็คลิกไปที่วิดีโอที่เราต้องการนะคะ จากนั้น สิ่งที่เราจะทำก็คือว่า เดี๋ยวขอข้ามโฆษณาก่อนนะคะ ข้ามโฆษณาปุ๊บ stop ไปก่อน ตอนนี้นะคะ สิ่งที่อาจารย์จะทำก็คือว่าอาจารย์จะใส่คำว่า S พิมพ์ S สองตัวนะคะ S S ลงในหน้าคำว่า YouTube อะค่ะ หรือลิงก์ที่เราเราต้องการที่จะเซฟนะคะคลิก Enter จากนั้นมันจะเห็นวิดีโอกำลังประมวลผลเห็นไหม อันนี้ก็คือวิดีโอที่มาจาก YouTube อะค่ะ เราสามารถที่จะโหลดเป็น เอ็ม พี โฟร์ เอ็ม พี โฟร์ คืออะไรคะ เอ็ม พี โฟร์ ก็คือไฟล์อยู่ในรูปแบบวิดีโอ เราก็คลิกดาวน์โหลดตึ๊บ เราก็รอค่ะ รอเห็นไหม มันกำลังหมุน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  ให้มันเต็มวงนะคะ นั่นหมายความว่ามันดาวน์โหลด complete แล้วนะคะ ดาวน์โหลด complete ละ เดี๋ยวเราก็หน้าที่เราก็คือนั่งรออย่างเดียวเห็นไหม อะไรที่ขึ้นมาก็ปิดไปเลยนะคะ รอแค่เนี่ยดาวน์โหลดตรงเนี้ยนะคะ ถัดมา อันนี้ค่อนข้างเร็วอยู่นะ เห็นไหมมันวิ่งอยู่ ถัดมาสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือ อ่า ลองดูนะคะ convert หรือแปลงนะคะ ดาดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม จาก YouTube นะคะ จาก YouTube ง่ายๆเลย เราก็คลิกดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้ อันนี้คือลิงก์ที่เราจะเอามาจาก YouTube นะคะ เอามาแปะ แล้วก็หา หาอะไรคะ เพลง เสียง background music นะคะ เสียง background music แล้วก็หาเพลงที่เราต้องการนะอ่าอาจารย์ชอบสไตล์นี้ อ่า โอ้ นี่เป็นเพลงเย็นๆมากเลยนะคะ แต่อาจารย์เรา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อ่า อาจารย์ก็ใส่ไปในลิงก์ค่ะ นะคะ ใส่ไปในลิงก์โอ้น่านอนมากเลยนะคะ เพลง เพลงกล่อมนอนมากเลย อ่ะคลิกไปใส่ลิงก์เสร็จปุ๊บ มันก็จะประมวลผลเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างตัวนี้มาให้ ก็คือว่ามันจะเป็นอะไรคะ เพลงนะคะ beautiful relaxing relaxing music นะคะ ก็เห็นไหมคะ ประเภทไฟล์ อันนี้คือชื่อวิดีโอที่เราใส่ลิงก์ลงไปเนาะ อ่า ประเภทของไฟล์ก็คือ เอ็ม พี ทรี นะคะ เอ็ม พี ทรี ก็คืออะไรคะ เอ็ม พี สาม ก็คือมีแค่ sound คลิกหนึ่งที แล้วก็รอค่ะ อะไรที่ขึ้นมาตรงนี้ปิดมันไป สิ่งที่เรารอได้มาแล้วนะคะ ได้มาแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะ อ่า ก็ปิดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำกลับมาก็คือว่าเราจะทำการเพิ่มอะไรคะ เพิ่มเสียง background นะคะ โดยการเข้าไปที่เมนูแทรก แล้วก็เห็นไหมคะ แทรกเสียงนะคะ เสียงจาก พี ซี ของฉัน ก็เห็นไหมคะ background song จริงๆ อันนี้คือ background song ที่อาจารย์ โหลดมาก่อนหน้า อาจารย์ขอใช้ตัวนี้เลยละกันนะคะ เราส่วนเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดเห็นไหมดาวน์โหลดยาวโคตรเลยเนี่ย นะ ดาวน์โหลดปุ๊บก็คลิกนะ ก็แทรกเข้าไป แทรกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้น สิ่งที่เราจะทำก็คือตัวนี้มันจะเป็น background ใช่ไหมคะ สีที่เอ้ยไม่ใช่เสียง เสียงที่เป็น background เราคลิกที่ตัวนี้ค่ะ เล่นแบบเบื้องหลัง คลิกหนึ่งที นะคะ เห็นไหมมันจะทำการเซตอะไรพวกนี้ให้เราอัตโนมัติ นะ จากนั้น เราก็ทำการ ลองดูนะคะ เราลองดูว่า เราจะทำอะไรต่อไปได้นะคะ ทดสอบ ทดสอบโดยการนำเสนอ ตรงนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ เสียงมาแล้วนะคะนักเรียน เสียงมาแล้วค่ะ อ่า มันก็รันไปเลยนะคะ เป็นเสียง background ที่เรา ได้ใส่ลงไปนะคะ อ่า เป็นวิดีโอที่ก่อนหน้านี้อาจารย์ได้ทำการเซตไว้แล้ว เพียงแต่แทรกเสียงเข้าไป มันก็จะ run ของมันโดยอัตโนมัตินะคะ เยี่ยม เห็นไหม โอเคเลยปึ๊ดไปแล้ว โอเค หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว แต่ยังไม่จบนะคะ หมดแล้วแต่ยังไม่จบก็คือสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือการเพิ่มวิดีโอ เมื่อกี้อาจารย์สอน วิธีการดาวน์โหลดวิดีโอละ แต่นี้เราจะเอามาแทรกใน ใน PowerPoint นะคะ เรามาที่เมนูแทรก จากนั้นเราก็เลือกวิดีโอนะเนื่องจากว่าเราดาวน์โหลดมาแล้วก็คืออยู่ใน อุปกรณ์นี้นะคะ เราก็ทำการแทรก คลิกวิดีโอแล้วก็แทรกไปเลย นะ ปรับให้มันดูเล็กนิดนึงนะคะ หรือจะปรับตามลุคนี้ก็ได้ใส่กรอบให้มันก็ได้หรือ หรือจะคล้ายๆสไตล์ตกแต่งนะคะ ให้มันสวยงามนะนี้ก็โอเคนะ อยากให้มันกิ๊บเก๋ก็ใส่อะไรพวกนี้ลงไป ใส่กรอบใส่อะไรนะคะ อ่าอาจารย์ชอบสไตล์นี้ นะสไตล์นี้ค่ะ อ่า ก็เดี๋ยวเราลองรันดูนะคะอ่ะ ก่อนที่จะไปรันก็ลองดูกัน เซตก่อนนะคะ อ่า เราจะให้มันเล่นแบบไหนนะคะ เล่นแบบอัตโนมัติไปเลยค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็มาตัวนี้ค่ะ เอ้ย ตรงการนำเสนอนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะ ก็จะดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง มีทั้งเสียง มีทั้ง ส่วนของวิดีโอนะคะ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆ <coughs> เราดูผลงานเรานะคะ
วันหยุดทั้งทีจะนอนอยู่บ้านก็น่าเบื่อเกินไปใช่ไหมคะ
ส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของ VDO เมื่อกี้อาจารย์ไปตั้งให้มันแสดงอัตโนมัติ
ฉะนั้นเราขออาสาพาไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกันค่ะ
เพราะฉะนั้น
กับที่นี่เลยจังหวัดนครปฐมจังหวัดใกล้กรุงที่มีเวลาแค่วันเดียวก็เที่ยวได้แถมเต็มไปด้วยจุดเช็คอินหลากหลายสไตล์
เวลามันมาถึง มันมาถึงตัวนี้ปุ๊บนะคะก็ มันก็ทำการ
ไม่ว่าจะเป็นสายบุญสายกินสายแชะรับรองชอบค่ะ
ทำการแสดงอัตโนมัติได้เลยนะคะ
อย่ารอช้าตามมาดู ยี่สิบ จุดเช็คอินกินเที่ยวในจังหวัดนครปฐมไปพร้อมกันเลย เริ่มต้นที่
อ่า อันนี้จบแล้วนะคะ พอพอแล้วเนาะ ส่วนของตัวนี้ นะคะ ส่วนของวิดีโอ แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้มัน รันจนถึงจนจบวิดีโอนะคะ นี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่พอดีของอาจารย์นี้ อาจารย์ต้องการแสดงให้พวกเราดูแค่นี้นะคะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือว่า อันนี้เป็นเป็นส่วนของการนำเข้าข้อมูลเนาะ นำเข้าคอนเทนต์ต่างๆ แต่ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเราจะอัด อัดเสียงอัดอะไรต่างๆเข้าไปใน ในสไลด์ของเรานะคะ จากนั้นเราจะ make มันเป็น VDO นะคะ จะทำมันเป็น VDO นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือว่า เราจะทำการ คลิกที่ตัวนี้ค่ะบันทึกการนำเสนอสไลด์ การบันทึกการนำเสนอสไลด์นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ เอ่อทำการ บันทึกเสียงเราเข้าไปด้วยนะคะโดยการอธิบายอะไรต่างๆนะเราสามารถคลิกที่บันทึกการนำเสนอนะคะพอบันทึกการนำเสนอปุ๊บนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า เราจะทำการเริ่มการบันทึก เริ่มการบันทึกแล้วนะคะหนึ่งสองสาม นะ นะ ทีนี้เราก็ เอ่อ อ่าขอหยุดหยุดตัวนี้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งอ่าก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะไปทำการบันทึกเอ่อ การนำเสนอตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้อง กำหนดนะคะก็คือส่วนนี้นะคะ เสียงอันนี้ ถ้าเราต้องการที่จะปิดไมโครโฟนก็ตัวนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการนำเสนอหน้า หน้าตาของผู้ ผู้บรรยายนะคะเราก็คลิกตัวนี้แล้วก็ สามารถที่จะอะไรคะ นำเสนอข้อมูลได้ นะ นำเสนอข้อมูลได้อันนี้อาจารย์ขอปิดไปก่อนนะคะเห็นไหมขอโชว์เฉยๆนะคะ อ่า ลักษณะนี้นะคะ ดังนั้น เดี๋ยวเราจะทำการคลิกที่บันทึกนะคะ คลิกที่บันทึกจากนั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะพูดบรรยายไปได้เลยนะคะ อ่ะเราเริ่มเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมนะคะ เราสามารถที่จะ ท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมได้แบบ หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ตลาดน้ำดอนหวาย นะพระราชวังสนามจันทร์ แหล่งท่องเที่ยวของ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม เราก็สามารถไปเที่ยวได้นะคะซึ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวให้ให้เราสามารถท่องเที่ยวได้เยอะแยะมากมายเช่นกันรวมถึงมีตลาดน้ำด้วยนะ กำแพงแสน กำแพงแสนนะคะมหาวิทยาลัย เกษตรกำแพงแสน มีต้นชมพูพันทิพย์ซึ่งออกดอกในช่วง มกรากุมภานะคะสวยงามมาก สุดท้ายเราจะนำเสนอพวกวิดีโอ
ทั้งทีจะนอนอยู่บ้านก็น่าเบื่อเกินไปใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราขออาสาพาไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกันค่ะ กับที่นี่เลย จังหวัดนครปฐม จังหวัดใกล้กรุงที่มีเวลาแค่วันเดียวก็เที่ยวได้ แถมเต็มไปด้วยจุดเช็คอินหลากหลายสไตล์
อ่า อันนี้สมมติเรา พอใจแล้วนะคะ ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว นะคะ ก็ โอเคแล้วนะคะ ทำการบันทึกเรียบร้อยแล้ว หยุดการทำงานไป นะคะ หลังจากนั้นเราก็ลองมาดูนะคะผลลัพธ์
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมนะคะ เราสามารถที่จะ ท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมได้แบบ หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ ตลาดน้ำดอนหวาย พระราชวังสนามจันทร์ แหล่งท่องเที่ยวของ อำเภอนคร ศรีจังหวัดนครปฐม เราก็สามารถไปเที่ยวได้นะคะ ซึ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวให้ให้เราสามารถท่องเที่ยวได้เยอะแยะมากมายเช่นกันรวมถึงมีตลาดน้ำด้วย กำแพงแสน กำแพงแสนนะคะ มหาวิทยาลัย เกษตรกำแพงแสน
อ่า นี่ก็เป็นการทดสอบแล้วนะคะ นำเสนอเรียบร้อยละ นะ เมื่อกี้ก็เสียงเสียงไอ้ background เนี่ยมันค่อนข้างดังไปนิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องแบบ ปรับ volume ตรงนี้ให้มันแบบเบาๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะไป run อ่า run วิดีโอหรือสร้างเป็นวิดีโอนะคะ อ่า
สวัสดีค่ะ
โอ้ เสียงดังมาก พอดีอัดไว้แล้วไง เราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เอ๊ะทำไมมันมีสองอันเนาะ อันนี้ เต็มเลยนะคะ มาเต็มเลย ลองดูดิ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ มันมีเสียงสองเสียงนะคะ เสียงสองเสียง อันนี้เสียงเราเนี่ยควร อันนี้เป็นเสียง บรรยาย นะ อันนี้เป็นเสียง background background เอาเสียงแบบคลอคลอก็ได้ นะ
สวัสดีค่ะ
อ่าดีขึ้นนะคะ
อันนี้เป็น เป็นข้อมูลการท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมนะคะ เราสามารถที่จะ ท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐมได้แบบหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นองค์
ใช้ได้แล้วค่ะ ก็มาปรับเสียงตรงนี้ก็ได้นะคะ background แล้วตรงนี้ก็เป็นเสียงเสียงผู้พูดหรือผู้บรรยาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะปรับให้แบบ maximum สูงสุดเลยนะคะ อันนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่า เอ่อ เราเมื่อเราพอแล้วเนาะ พอในส่วนของ การ การกำหนด คุณลักษณะต่างๆของวิดีโอแล้วละเราพอใจละ ตอนสุดท้ายเราจะต้องทำ export ส่งออกไปเป็นอะไรคะ เห็นไหมคะ สร้างเป็นวิดีโอ ตัวสร้างเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ ในการสร้างวิดีโอออกมา งั้นอาจารย์ก็คลิกสร้างวิดีโอเลยนะคะ แล้วก็ สร้างเป็นอะไรเอ่ย <coughs> เก็บไว้ที่ไหนนะคะ เอาไว้ที่ไดรฟ์ พี ซี เครื่องนี้นะคะ เอาไว้ที่ไดรฟ์ C เนอะ เอาไดรฟ์ C นะคะ แล้วก็ My Doc แล้วกันนะคะ เราก็เอาไว้ที่ V My Video Video นะคะ แล้วอาจารย์ก็ create เลยนะ บันทึกเลยนะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรตัวนี้นะคะ อืม ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาพอสมควร หลังจากนั้นเราก็จะ เอาไป อัพขึ้น YouTube นะคะ